สอนเปลี่ยนชื่อในเกมมายคราฟนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อเรืองแสงนะครับไปที่ setting ไปที่ตัวไอ้รูป มา
ซิม
ไอ้รูปเหมือนตีนหุ่นยนต์เหยียบนะครับ
โทรศัพท์บ่รู้ต้องตกเสีย
ให้กดตรงนี้นะครับ แล้วกดแค่ ตรงชื่อแรกนะครับ ให้ไปที่ตัวเลขนะ
ตาก็บอกขาเอาถาดไว้น้อง
ไปที่ไอ้รูปเท่ากับนี่ครับ
ถาด
แล้วก็ไปเอา ให้กดค้างตรงไอ้ตัวรูปพีนี่ครับ แต่บางคนก็จะเจออย่างนี้เลยกดไปเลยครับ
ยกวนน้อง
แล้วก็เอาเลขหนึ่งนะครับ
มันยังมีกินแก้วมันก่อนสิ
เอาเลขอะไรก็ได้ สอง
นี่กินข้าวบ่
สาม ผมจะเอาเลขสามนะ
ไก่ย่างมีอยู่ในฮะ
ก็ใส่ชื่อของคุณนะ
เอามาม่า
มาม่าตาบอกมาม่า
IDF9
น้องมันกินข้าวสวยเด้อตามันต้องกินข้าวสวยล่ะ
C H แล้วก็กดตรงนี้นะ
ไก่อันนี้
กด กลางครับ
กินมาม่า
แล้วก็กด play ครับ
มื้อแลงก็บ่ต้องเฮ็ดอัน แนวกินให้มันกินไก่ตัว
ก็อย่างนี้ นั่นผมคุณแล้วแบบชื่อนะ
มื้อแลงข้อยกินมาม่า บ้า
เอามันให้กินมาม่าอยู่นี่เด้
กูคือเฮ็ด
นะ